ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เราปล่อยประเทศเราเป็นแบบนี้ ไปเรื่อยๆไม่ได้นะ ทรัพยากรของประเทศเราคือเราพยายามนะ ทุ่มงบประมาณต่างๆในการดูแลสุขภาพนะสามสิบบาทรักษาทุกโรคนู่นนี่นั่น ผมอ่านงานวิจัยล่าสุดท่านผู้ว่าครับ งานวิจัยเนี่ยผู้ป่วยจิตเวชของเราเนี่ยที่เราต้องแบกรับภาระต่อปีนะปีหกหกเนี่ยอยู่ที่สองหมื่นกว่าล้าน ต่อปีนะ แล้วแล้วเชื่อไหมที่น่าตกใจกว่านั้นนะครับผมไปลงพื้นที่ นะครับไปไปที่โรงพยาบาลคำชะอีเนาะไปที่มินิธัญรักษ์ของเราผมไปลงกับท่านนายอำเภอ ผมก็เห็นท่านนายอำเภอคำชะอีเนี่ยก็ให้ข้อมูลเราแต่ที่น่าตกใจคือเวลาเราเห็นคนคลุ้มคลั่งนะครับ จิตเวชเนี่ยจากยาเสพติดเนี่ยเตียงเราไม่มีนะพยาบาลเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเราไปเอาเอาใช้ใช้ห้องเดียวกัน แล้วก็ ล็อกกุญแจมือเขาไว้ไว้กับเตียง นะครับไม่รู้จะคลุ้มคลั่งมาเมื่อไหร่แล้วพยาบาลก็มีแต่ผู้หญิงเราไม่ได้มีแยกโซนเลยเพราะฉะนั้นแล้วปลายทางจากต้นน้ำกลางน้ำมาปลายน้ำถึงการรักษาแล้วที่ที่น่าตกใจกว่านะไปมินิธัญรักษ์ท่าน ผมถามเขาว่า ไอ้ควบคุมเนี่ยบำบัดหนึ่งเดือนเนี่ยแล้วอัตรา relapse หรือกลับมาเสพซ้ำเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เขาบอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วงบประมาณ สองหมื่น ล้านที่เราทำอยู่เนี่ย มันเหมือนละลายละลายน้ำทิ้งอ่ะในปลายทางที่เราพยายามขยายศูนย์เอ่อขยายศูนย์เอ่อบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดเอ่อรวมไปถึงเนี่ยทุ่มงบประมาณมาอาจจะต้องเพิ่มเตียงต้องทำห้องอะไรเพิ่มเพื่อ save เจ้าหน้าที่พยาบาลแล้วสุดท้ายเนี่ยมา overload กับงานสาธารณสุขอันนี้คือปลายทางของยาเสพติดแต่ต้นทางเนี่ยผมว่าถ้าเราจัดการต้นทางได้ดีๆนะซีลชายแดนให้อำนาจแก้กฎหมายสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้อำนาจการปราบป้องกันปราบปรามใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยรวมไปถึง ไปถึงการยึดทรัพย์นะครับรวมไปถึงการสืบสวนยึดทรัพย์เพื่อ ให้คนที่ค้ายาเสพติดเนี่ยเกรงกลัว นะครับเกรงกลัว จะได้ไม่เข้าไปยุ่งแล้วถ้าทุกวันนี้ถ้าเราไม่ทำต้นน้ำให้ดีนะทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดี มันเป็นอย่างนี้ท่านพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยไอเด็กเนี่ยเขาติดยาเสพติดเขาอยากได้ตังค์เขาก็ไปขายยาแล้วลงโทษไม่ได้หนักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ พอเขามีรายได้หน่อยมันก็ขยับจากเป็นรายย่อยก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ภาพประเทศเราคือแบบมันพอมันมีเงินเนี่ยมันสามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเลยบอกว่าการซีลชายแดนปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงที่ท่านลงทำด้วยนะคือมันไม่ใช่แค่มันไม่ได้อยู่ในประเทศเราไงมันอยู่ รอบบ้านเราสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำความร่วมมืออย่างที่ท่านผู้ว่าไปไปลาวไปต่างประเทศที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากต่างประเทศช่วยกัน แก้ปัญหานี้ เพราะฉะนั้นแล้วมุกดาหารเนี่ยผมดูข่าวก็น่าตกใจเราจับยาเสพติดบ่อยมากนะครับ จับบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเราได้ฟังท่านนรขเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายในการขนยาเสพติดข้ามบ้านเราอ่ะข้ามหัวเราไปท่าน ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่ผมอยากให้มุกดาหารเราเป็นเหมือนแลนด์มาร์กอ่ะบอกว่าเฮ้ยกูซีลชายแดนดีที่สุดเฮ้ยโทษครับผมซีลชายแดนดีที่สุดเออดูแลเจ้าหน้าที่ดีที่สุดและใช้ทรัพยากรแบบคุ้มค่าคุ้มราคาผมว่า เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องเรื่องยาเสพติด ควบรวมไปถึงสินค้าผิดกฎหมายที่ผ่านด่านเราด้วยนะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าสินค้าที่ผ่านด่านเราสามแสนกว่าล้านเนี่ย สินค้าผิดกฎหมายมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วผิดกฎหมายไม่พอนะพอปลายทางเนี่ยมันไปส่งผลกระทบนะอย่างบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมะเร็งปอดหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ว่าไปนะครับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานมอกหรืออยเนี่ยก็ส่งผล เราต้องมาแบกรับสาธารณสุข งบประมาณสาธารณสุขต่อเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราซีลชายแดนได้ดีดูแลชายแดนได้ดีผมว่า จะช่วยคนไม่ใช่แค่มุกดาหารนะช่วยได้เกือบทั้งประเทศครับขอบคุณครับท่านประธาน